สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีคมขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์ตอนนี้เรายังอยู่กันที่สวนคุณทิพย์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ติดตามข้อมูลแล้วก็แบ่งปันเทคนิคกันว่านะครับสำหรับทุเรียนเล็กที่ยังเหลืออยู่ นะครับสำหรับหลาย ๆ ต้นทำไมยังเหลืออยู่ถ้าเทียบภาคตะวันออกยังถือว่าเหลือเยอะกว่าหลาย ๆ สวน นะครับ เดี๋ยวคุณทิพย์ขอเชิญใกล้ ๆ หน่อยครับ อย่างแปลงนี้เนาะนี่จุดหนึ่งเลยที่ทำให้มีการพัฒนาในสวนได้เนี่ยครับจะมีการจดวันที่หรือบางที่ทำเบอร์หรือทำรอบนะครับ บางที่อาจจะเอายางรัดให้รู้ว่าบานช่วงไหน แต่นี่เขียนเป็นวันที่เลยเจ๋งมาก เพราะนั้นชุดเนี่ยจะบานตอน 31 ชุด31เนี่ยสังเกตได้เลยเนี่ยทรงเขาจะอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ 31
สวยมากแล้วก็เปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างเยอะมากครับ อันนี้ยังเกินต้นนะ <laughs> แต่ว่าถ้าปีนี้อย่างที่บอกครับมีเท่าไหร่เราเอาหมด แต่ก็ใช้โยงใช้ค้ำแล้วก็ปุ๋ยช่วยเอา สังเกตว่าบางต้นที่มันหล่นไปบ้างเหลือไม่จำนวนไม่เยอะเนี่ยมันจะหนามจะไม่ค่อยแดงนะครับ แต่ชุดที่เหลือเยอะๆเนี่ยครับจะมีอาการหนามแดงนิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างชุดเนี้ยเหลือเยอะมากก็ใส่อย่างน้อยต้องโลครึ่ง
ค่ะ
นะครับ โลครึ่ง แล้วก็ชุดนี้นะครับเหมือนเดิมครับ วิธีการก็คือเอาฉีดช่วยฝั่งที่ไม่เต็มด้วย
ค่ะ
คราวนี้อย่างที่บอกว่าของคุณทิพย์นี่ฉีดถี่เลยใช่ไหมครับช่วงนั้น
ทีเลยค่ะ
อันนั้นประมาณกี่วันครั้ง
ประมาณ5 วัน 7 วันนะคะ
5 วัน 7 วันครั้ง
บางครั้งก็ 5บางครั้งก็7
ก็คือฉีด JC โกสูตร2ด้วยแล้วก็สูตร2นี้จะเป็นกลุ่มพวกแคลเซียมโบรอน
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มบำรุงลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยาแมลง
ค่ะยาแมลง
อันนี้คือเรียกว่าที่เหลือเยอะอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะโชคช่วยนะครับ <laughs> อยู่ที่การฉีดครับ เนี่ยถ้าฉีดถึงกันแมลงดี แล้วก็บำรุงถึงนะครับ อย่างชุดนี้เกินไข่ไก่หมดแล้วใส่ได้เต็มที่เลยครับ โลครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวสังเกตดูประมาณรอบการดูดขึ้นไปมันจะ15 วัน สมมติเราใส่วันนี้ปุ๊บนับไป15 วันหนามจะต้องไม่ค่อยแดงแล้ว นะครับ เหมือนกันช่วงนี้ถ้าหนามแดงอยู่เขาก็จะฉีดถี่หน่อย5 วันครั้ง แต่ถ้าห่างไปก็อาจจะ7 วัน 10 วันได้นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือผลลัพธ์ถ้าเราบำรุงตอนนั้นก็ใส่บำรุงมาตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็พอช่วงฉีดเราฉีดถึงครับเปอร์เซ็นต์การติดก็จะมาก ผนวกกับช่วงของการบานเห็นไหมครับ คือมีทั้งโชคด้วยแล้วก็การกระทำด้วย เนี่ยครับนี่โอ้โห แต่กิ่งเล็กๆเนี่ยถ้าจะไว้ อันนี้เขาเรียกไว้แล้วทิ้งกิ่งได้นะเนี่ยกิ่งนี้นะครับ คือมันกิ่งเล็กแล้วมันเป็นกิ่งซ้อน ถ้าเราจะตัดทิ้งก็เสียดายเนาะกิ่งเนี้ย เราสามารถไว้ลูกสักปีหนึ่งถ้ากิ่งแห้งก็ทิ้งได้เลย
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าต้องโยงช่วยครับเพราะมันเยอะ
ค่ะ
ชุดนี้ต้องโยงเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย ทรงอาจจะเยอะไปนิดนึง <laughs> แต่ใบโดยรวมถือว่าถั่วกันได้ครับ ใบโดยรวมถือว่าถั่วกันได้ ทรงใช้ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกันนะครับ เนี่ยอันนี้หมอนก็เหลือเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญคือเพิ่งปีแรกด้วย
ค่ะ
เพิ่งมีปีแรกนี่เปอร์เซ็นต์การติดได้ขนาดนี้ก็อันนี้ก็จะ ประมาณ3 กุมภานะครับ3 กุมภา ชุดนี้นี่ครับก็จะยังมีเปอร์เซ็นต์การติด เรียกว่าพอได้ทุนได้กำไรคืนนะครับ ชุดนี้ แต่หลายๆส่วนที่เขาไม่มีคนแนะนำเนาะเขาฉีดเยอะต้นทุนเขาสูง
ค่ะ
ลองคิดดูว่าถัง1,000 ลิตรของเขาเนี่ยเฉพาะอาหารฮอร์โมนเนี่ยเขาตก 3,000 ของเราถ้าเป็น JC Go สูตร2เนี่ยตกแค่ 950 เพราะนั้นทุนเนี่ยจะน้อยกว่า1
ค่ะ
ใน 3นะครับแล้วก็คนที่ลงทุนหนักๆแล้วเจอภาวะเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฝนกระแทกแบบเขาก็หมดเลยนะครับ แต่ของเราเนี่ย นะครับของเรายังเหลือนะครับแล้วทุนเราก็ไม่ได้หนักไม่ได้มากเหมือนคนอื่นด้วย นะครับ แต่ชุดนี้เดี๋ยวพอพ้นฝนอาจจะมาแนะนำเรื่องแต่งกิ่งหน่อย
บานวันที่16หมดเลยไม่เหลือ
นี่ครับชุดบานแล้วโดนฝน <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าชุดบานแล้วโดนฝนจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
หมด
นะครับ เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวฝนแรงเนี่ยคู่นี้ผมว่าเอาออกเลยครับเนี่ย
ค่ะ
คู่นี้ต้องเอาออกเลย
เนี่ยบาน16ก็เลยชุดนี้ ไม่เหลือเลยอ่ะ
ครับผม
อ๋อตรงนี้เหลือมั่ง
เดี๋ยวปีหน้ารู้แล้วเนาะปีหน้าก็ใช้ตัวเป่าช่วยนะครับ หรือบางที่เขาเรียกว่า ป้องกันความเสียหายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูว่า ตอนเช้าเขาจะดูเนาะพอมันเริ่มแย้มนะครับพอเริ่มแย้มปุ๊บ
อันนี้วันที่ 8 8 ถึง13
กลางคืน
กุมภาพันธ์นี่
อันนั้นก่อนนิดนึงเนาะ
ค่ะก่อนนิดเดียว
นี่โอ้โห
เพราะว่าตั้งแต่วันที่12ไปแล้วนี่หมดเลย
นะครับชุดนี้ยังเหลือ เนี่ยนะครับหมวกดูหมวกอย่างนี้ เพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์เนาะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูว่าในหมวกเขามีอะไรนะครับหนึ่งคือมันทำให้หัวจีบเวลาเราขายเข้าลงเนี่ยราคาจะไม่ค่อยดี
ค่ะ
สองคือนี่ครับเนี่ยอันนี้เชื้อราละ
มีมดมีเชื้อรา มีอะไรเนาะ
แมลงบางแกะบางที่นี่ขึ้นพึบเลยนะครับออกมาเป็นตัวๆเยอะเลยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อันนี้แกะเสร็จเดี๋ยวต้องเอายามาฉีดหน่อยนะครับ
ค่ะ
อันนี้พออันนี้ก็มีแดงๆนิดๆเหมือนกันนะครับ อย่างชุดนี้ก็ใส่ได้เลยครับสักครึ่งโลได้นะครับ พอชุดนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องอั้นใบแล้วนะ
อ่า
คือใบมาก็ให้ปล่อยให้มา
ไอตัวอั้นใบมันตัวไหนนะตัว
แมกนีเซียมครับ
แมกนีเซียมอ๋อ
ชุดนั้นไม่ต้องใช้ชุดนี้ต้องปล่อยใบแล้วนะครับ
หมดพอดีแล้วมั้งเนี่ยแมกนีเซียมมาเมื่อกี้ดู
แล้วก็ เดี๋ยวชุดไหนเดี๋ยวจะอัดเป็นอีกวิดีโอหนึ่งชุดไหนที่ มันไม่มีปีนี้เราต้องรีบปั๊มดอกปั๊มใบให้เร็วเพื่อจะทำรุ่นหน้าให้เร็วกว่าพวกนะครับ
เนี่ยไหม